นอกสวยพร้อมถึงมื้อนี้ อื
เอาแต่ญาติแซ่บเสีย
ม
ให้โปรโมทให้ได้บ้าง
ครับผม
อย่าเอาแม่ค้าทั้งหมดจากอายแม่ค้าผู้ให้
ผู้งามปานนี้แหละ
ผู้ให้กับยาผู้ให้ขายเนื้อแซ่บ
เออขายเนื้อแซ่บเนื้อแซ่บเนื้อนัว
ได้
<laughs>
เขาไม่ได้กินแม่ค้าแม่เขาจะกินเนื้อ
เออแม่นแม่นครับแม่นความแม่ค้าครับ
ตลาดแม่บอกถูกป่ะ
ครับผม
อันนั้นเนื้อโหนกค่ะ ร้านแม่พิกุลหน้าตลาดเมืองทองนะคะ ขายช่วงไอ้
สี่โมง
สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มค่ะ
ถึงสองทุ่ม ศูนย์
สนใจติดต่อ ศูนย์ หก สอง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะคะ เนื้อสดๆสวยๆค่ะ <laughs> มีทุกสัดส่วนของเนื้อค่ะ ใหม่ทุกวัน
มามื้อนี้ครับเฮ็ดลาบแห้งนะครับมื้อนี้ ลาบแห้งๆเผ็ดๆขมๆสำหรับเนื้อที่ได้มามื้อนี้ครับเป็นเนื้อสะโพกครับแก่นๆแข็งๆเลยครับนี่แน่นๆเลย แล้วมีตับครับ นี่ตอนตับตอนตับวันนี้ครับ มีตับมีสามสิบกีบมี คันแทนาครับมีบี มีเพียเอา นำกันเลย เอาตะหมองงามๆเลยครับมื้อนี้ ลาบเหนียวครับ ลาบแห้งลาบแห้งก็แม่นลาบเหนียวบ่ใส่เลือดนะครับมื้อนี้ นี่ตอนเดียวพอเลย สิฟักเอานะครับเนาะขึ้นชื่อว่าลาบก็คือฟักครับผม ขึ้นชื่อว่าลาบก็ต้องฟักหมุนๆฟักแหลกๆจั่งสิแม่นลาบครับ หาลางหม้องลางที่เพิ่นเอิ้นต่างกันโอ้ยแก่นดีดีครับพู้นน่ะ เนื้อแหม แก่นๆปักๆเลย หาลางหม้องเพิ่นก็ว่า คันลาบนี่คือสุกคันก้อยนี่คือดิบว่าซั่นว่า แต่ว่าทาง บ้านบ่าวบอยนี่ คันลาบนี่คือฟักเอาครับคันก้อยนี่คือตอนๆลักษณะตอนๆสิเอิ้นก้อยครับ นี่ครับโอ้จะเป็นงามแฮงพู้นน่ะเนื้อ แข็งปักดีดีว่ะ ซอยน้อยๆหน่อยครับมันจั่ง ฟักง่าย ฟักเลยครับบัดนี้ สูตรนี้สิบ่ได้ใส่เลือดเลยเนาะครับเนาะ เอาเป็นแบบแห้งๆครับผม ลาบแห้งครับ ก็สิสับยากแหน่หน่อยพุ่นมันติดมีด <laughs> ด้วยความที่เนื้อสดนะครับเนาะ ติดมีดดีครับ สูตรนี้ต้องใจเย็นแน่หน่อยครับ ดูครับ เหนียวตุ๋ยเลย ติดมีดครับ เรียบร้อยครับ สวยๆ แจ่มๆ เอาลงหม้อ ไว้จะไปส่งในหม้อ โอ้ เบิ่งโลดครับพุ้นน่ะ ติดมีดติดเขียง จังอีหลี เหนียวของแท้ มา เรามาเริ่มปรุงกันเลย นี่ครับ เซอร์ติฟิเคตรับประกันความแซ่บ ผงนัวครับผม ผงชูรสเฮา ใส่ไปหนึ่งช้อนชาครึ่ง เอา เกลือครับ สูตรนี้สิบ่ใส่น้ำปลานะครับเนาะ ใส่เกลือครับ ตามด้วยพริกป่นครับผม พริกป่น พริกป่น เอา สีจัดๆจักหน่อยครับ โอ้ย แดงจึ่งครึ่งเลย มีพริกป่นแล้วก็ต้องมีข้าวคั่วครับ นี่ หอมๆเลยล่ะนี่ นี่ครับ ที่เด็ดเฮา ซอยถี่ดีดองครับ บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆครับผม ต้องซอยถี่ดีดองนะพี่น้องนะ ผู้ใดสนใจ อยากได้ไปลองซิมไว้เป็นเครื่องปรุงสามัญประจำบ้าน ทักเข้าไปในเพจได้เลยครับ เพจ Facebook บ่าวบอยซอยถี่นะครับ เป็นดีดองน้ำปลาเนาะครับเนาะ ใส่หลายบ่ได้ครับ ขมจนย่างเดาเลย เอา สำหรับสายขม จวดๆ อ่า รายการครับ เป็นดีงัวแท้ๆ ผสมกับน้ำปลาครับผม นี่ครับดอง ผู้ใดสนใจก็ทักไปในเพจได้ครับเด้อ เอา สูตรนี้มันต้องคั่นเด้อพี่น้อง ต้องย่องจักหน่อยครับ นี่ คนเอามันสิบ่ค่อยอยากเข้าเครื่องปานใดครับ เพราะว่ามันก็เหนียวเนาะ มันสิติดนำข้างหม้อติดนำทัพพีครับ เบิ่งโลดพุ้นน่ะ เหนียวอีหลี มื้อนี้ถุงมือเบิดครับ <laughs> ทันได้ถอยมาใหม่ ใส่ถุงก๊อบแก๊บไปก่อน นี่ครับสีคั่นๆ คั่นให้เข้ากันเป็นรสชาติอันนึงอันเดียวเลยครับ เอานี่ ได้การแล้ว ซิมรสมั้งครับเป็นที่พอใจไป อืม เผ็ดๆขมๆเนี่ยได้การเลย เอ้ย แจ่มแล้วแจ่มแล้ว ซอยหอมใส่บัดนี้ หอมรวมรวมอีหลีมีอย่างแน่ล่ะนี่ รวมถึงใบบักกรูดสะระแหน่หอมปีหอมป้อมหอมบัวโอ้ ได้การ ร้านผักก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละครับกับร้าน ขายเนื้อก็ได้ ไปหม้องเดียวครบจบเลย โน่นนะนี่ผักแพรว ใส่ลงไป เครื่องนุ่งเครื่องในนี่ก็ใส่ที่หลังนะครับเด้อ นี่ครับ ตับหมูนี่ เพราะว่าใส่ก่อนมันก็สิ เวลาเราไปคั่นนะครับเนาะ มันสิมุน เดี๋ยวบ่าวบอยใส่เป็น on top พุ่นแล้วบ่ฝรั่ง บ่ภาษาบักซีดา ท็อปปิ้งด้านบนนะครับเนาะ นี่คันเทนาก็คือกัน นี่เอาตะคู่มันเลย ปุดปัดปุดปัดมันยังแล้วนี่ คันนาคันนา สามสิบกีบครับ หรือว่าผักขี้ริ้วครับ นี่แหละมันมีหลายๆกีบเขาเจ้าเรียกสามสิบกีบจะไม่จะกีบแท้ดอกครับ <laughs> เอา เดี๋ยวบ่าวบอยสิเอาตะหมองที่มันเป็นตัวนี้เนาะสีมองกึบๆมันนี่เนาะ อืม เอาตะหมองปุดปัดปุดปัดอันนี้สีบ่เอาครับ นี่ครับมองนี่ มันจะกรุบกรับกรุบกรับดี อืม ใบโปะหนาเทิงครับเคียงในอันนี้เอาพักลงไปแล้วก็ สี โคเล่โคเล่ยองๆให้เข้ากันจักหน่อย เป็นไส้ได้แล้วครับนี่ได้การแล้ว หัวปูมือกิ้วเลยรุ่นนี้ แซ่บแท้แน่นอน ใส่จานไว้เลย เห็นไหมครับ โอโยดีวะ เขาท่าขนาด เขาท่าปานเฮียคือมันว่าตัวนี้ หืม เจียมเจียม เครื่องในก็ออนท็อปไปเลยครับ นี่ สิได้คุยสะดวกสะดวกตัว นี่สามกสาใจล้วนนี่ เพียบเลย หมดไป เอา มาบาดนี้ เสียบๆน้ำกันครับรถครับ ลาบเหนียวครับผม หรือว่าลาบแห้งครับ ในการเลย เรียบร้อยครับพี่น้องมาดิมาแสบๆเหมือนกันกับบ่าวบอย ใส่น้ำต้มบักตูมอีกก้อนครับ น้ำบักตูมต้ม เฮ้ยเข้ากันหอนเลย พูดเลย อายห่วยๆ โอ้โห ร้อนร้อนร้อน มามามา เสียบเสียบน้ำกันครับ คำยังไงรถ ขมขมแห้งๆโอ้หอนมือหอนมือ ลาบมั่วไอ้สุกน้ำข้ามเขาเลยละบาดนี่ อืม อืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี อืม อันนี้ก็อยากนำเดี๋ยวเขากินเดี๋ยวเขากิน โอ้ แซ่บพะโล้ครับ อืม ผักแกงผักกับก็มีเฮ้ยเลือดผักกาดหิน หมักแตง หอมบัวหอมสะระแหน่ น้องแพ้วอำเภอพ้น ผักแพ้วผักแพ้ว อืมเพราะมันบ่น มีเลือดเนาะครับเนาะ รสชาติมันก็สิเข้มข้นขึ้น ล้ำลึกทุกรสเลย บ่เปลืองเครื่องปรุงหรอกว่า เผ็ดเป็นเผ็ดขมเป็นขม นัวเป็นนัว อืม เบิ่งแล้วมันเหนียว ติดกันไว้ก่อนเลย สูตรคากิดิ พี่ว่าสิเอาพี่เอาเฮ็ดเจียว ซึ่งเมืองครับมัน มันเผ็ดแล้วขมแล้ว ให้บริเฮ็ดครับ อืม เดี๋ยวนี้มีเสือเพจใส่เหรอเด้อ เสือประจำเพจประจำซ่อง <laughs> พ่อจะใส่ครับพ่อจะใส่ ข้าวมาโอเลย โอ้เขาห่อนลาบกับเผ็ด คักอีดี นี่เทิงลูกดงลูกโดด อันนี้ลูกโดดมาเพิ่มครับ เดี๋ยว แม่แม่เราเก็บดอกเก็บบักพริกอ่อนมาให้ตืม บ่ค่อยเผ็ดครับบักพริกเลย กินเป็นผักกลับไปเลย เยอะครับ เกาก็ห้อม เนี่ยก็สด ที่เด็ดเลยมันเนี่ย กำลังเสียบแล้วครับเสียงไก่จะเบิดแล้ว เริ่มค่ำแล้ว คลิปนี้ก็เด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปนึงครับผมจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้บ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อ เคียงข้างกันไปสุบัติยางเติบโตเหมือนกันครับ คลิปนี้อำลาพาจากไปได้เพียงเท่านี้ก่อนเอามาผมมาพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ